ไปครับ เดี๋ยวเราลงไปชม ภาพ เขียนสีนะฮะ ก็เป็นเขาจัดทำไว้เป็นทางลงมาแล้วนะครับ ถ้าจะเดินรอบๆเนี่ยภาพเขียนสีก็ประมาณสามกิโล สามจุดสี่ กม.นะครับ ซ้ายมือเป็นถ้ำนางลี้ บรรยากาศดีมากๆเลยฮะ ลงไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นทางลง ก็มีเป็นทางทางอุทยานนะครับ ก็ได้ทำเป็น ขั้นขั้นขั้นลงมานะครับ นี่เป็นกลุ่มภาพเขียนสีผาแต้มผาขามผาหมอน ผาหมอนน้อย ระยะทางเดินก็ประมาณสามกิโลกว่าๆครับ เดี๋ยวลองไปชมกันต่อครับ ห้ามลงชมภาพเขียนสีหลังเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็คงจะเกี่ยวกับเรื่อง อา อากาศเรื่องความมืดความอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ลงมาฮะ ต้องลงไปนะครับ เป็นขั้นเป็นบันได มีราวเหล็กให้จับ มีราวเหล็กให้จับนะฮะ ลง ตอนลงเนี่ยก็จะสบายอยู่แหละครับ เดี๋ยวดูตอนขึ้นกันละกันนะฮะ อ่า อยู่ใน นี่เรากำลังลงหน้าผานะฮะ คือ ทางเดินเนี่ยจัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ สำหรับ ท่านที่แข้งขาไม่ค่อยดีก็อาจจะไม่ไม่เหมาะนะฮะ ไม่เหมาะที่จะเดินลงมานะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่านะฮะ ประเมินสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะครับ สอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ เพราะตอนลงเนี่ยดูเหมือนว่าจะง่ายนะฮะ แต่ว่า ทางขึ้นนี่ ก็จะชันนะครับ เราอยู่ที่ผาแต้มนะเพื่อนๆวันนี้ จะพา ไปดูภาพเขียนสีก็มีการเจ้าที่มีการทำทางเดินนะครับ ในระหว่างที่ลงจากหน้าผาลงมาเนี่ยก็ ก็ทำเป็นขั้นบันไดไว้นะครับ ก็เดินลงต่ำมาเรื่อยๆครับ ลักษณะหินนะฮะ ห้ามนำไม้ค้ำหิน อ๋อ เขาห้ามเอาไม้ไปค้ำหิน คนส่วนมากชอบไม้ไปค้ำหินให้นักท่องเที่ยวเรานะครับ ภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่งครับ ประมาณ สองร้อย เมตรนะฮะ บริเวณหน้าผาเนี่ย นะครับ ดูแล้วจะเป็นหินทรายนะครับ แล้วก็มีคำเตือนให้ระวังหินหล่น ก็มีโอกาสหล่นได้นะครับ นี่เป็นภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่ง นะฮะ รอยต่อของหมวดหินภูพานและหมวดหินเสาบัว ทางเดินก็สบายๆครับ แต่เดี๋ยวเราดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ขาขึ้นมันก็คงจะลำบากพอสมควรนะฮะ <coughs> สำหรับ คนที่ขาไม่ค่อยดีนะฮะ ให้เราดูในเรื่องของสุขภาพไว้เป็นหลักนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะฮะ มีป้ายเตือนตลอดนะครับ ระวังลื่นระวังหินหล่นอะไรประมาณนี้นะฮะ ข้างบนก็เป็นหน้าผาที่เป็นจุดชมวิวนะครับ ของผาแต้มนะครับ สนุกครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดินไปเรื่อยๆครับ บริเวณข้างนี้ถ้าตามความจริงแล้วเนี่ยถ้าไม่มีทางเดินที่จัดทำไว้ ก็คงจะเป็นไหล่เขานะฮะเพื่อนๆ นี่ครับ สวย นะ แล้วก็บอกว่า ถ้าสุขภาพเราดีๆนะครับก็ไม่มี โรคเกี่ยวกับการเดินนะครับ ก็น่าลงมาฮะ บอกว่าควรลงมาเลย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยกันแล้วกันนะครับ เป็นไฮไลท์ อุทยานปิด สิบแปดนาฬิกานะครับแต่ว่าตรงนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนี้ห้ามลงมาแล้วนะครับ ห้ามขีดเขียนผนังถ้ำ เราไปหลายๆที่ก็จะเจอ นักขีดเขียนทั้งหลายแหล่นะครับแต่ที่นี่เขาก็ ห้ามนะจริงๆก็ไม่ควรเขียนนะครับอันนี้ ตรงนี้ภาพเขียนกลุ่มที่หนึ่ง ผาขาม อ่าเป็นรูป เป็นเป็นภาพปลาขนาดใหญ่เล็กจำนวนสี่ตัว ภาพช้างหนึ่งเชือก และรูปโครงร่างสัตว์สี่เท้าหนึ่งตัว และลายเส้นทึบเขียนทับบนรูปตัวสัตว์เหล่านี้ตลอดแนวเป็นเส้นตั้งและเส้นเฉียงบางตอนก็เป็นเส้นนอนมาต่อกับเส้นแนวตั้งเดี๋ยวเราไปดูครับ ภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่ง อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูทีนะฮะ ที่จะเหมือนว่าเป็นรูปปลานะฮะ รูปปลา เป็นภาพปลาขนาดใหญ่เล็กจำนวนสี่ตัวนะครับเหมือนกับว่าอยู่ใกล้ๆกันเรียงๆกันดูสี่ตัวครับ ภาพช้างนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราต่อไปภาพเขียนสีกลุ่มที่สองครับ เดี๋ยวเดินกันต่อครับ อันนี้ก็ ถ่ายให้เห็นแบบไม่ตัดเลยนะครับ อีกสามร้อยสามสิบเมตรครับ จะมีทางเดินเข้าไป เราก็เหมือนว่าเดินอยู่ตรง ด้านใต้ของหน้าผานะฮะ หน้าผาแต้มนะครับ มีคำเตือนระวังพื้นลื่น ใกล้แล้วครับ สูงนะฮะหน้าผาสูงเลย สูงชันทีเดียวครับ ก็แค่ ลงมานะฮะ ผมว่าเราก็ได้เห็นอะไรที่มันแปลกๆแล้วก็ ธรรมชาติได้สร้างเอาไว้นะฮะ เช่นหน้าผา เนี่ยแล้วก็หินนะครับ หินที่ ปรากฏอยู่บนภูเขา อืม ครับ มือมาเลย <laughs> เป็นหินก้อนใหญ่เลยนะครับ เขาหินนะ ฮะ เขาหินทั้งลูกเลย ตรงนี้ก็จะเอี้ยวๆตัวหน่อยหนึ่ง ตามทางก็จะมีเศษหินนะครับ ที่ร่วงลงมาหรือบางส่วนก็กระเทาะลงมานะครับ ก็ถ้ากรณีฉุกเฉินนะครับก็คือให้ติดต่อทางนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหาในระหว่างที่เราชม ทัศนียภาพ เนี่ยตรงนี้กองเบิ่มเลย ระวังหินหล่นเลยนะฮะ นู่นนะครับ กองเริ่มเทิมเลยก็คงแตกกระเทาะออกมานะตรงนี้เป็นหินค่อนข้างจะร่วงลงมาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว เอากว้างๆหน่อย จะได้เห็น อืม คำเตือนอีกคำเตือนหนึ่งคือห้ามยกหินเล่นนะใหญ่มากเลยโอ้ใหญ่จริงๆนะฮะ คำเตือนนี่ผมคิดเอาเองนะ นะฮะข้างบนเป็นหน้าผา ที่เป็นจุดชมวิวนะครับ โอ้ อย่างเงี้ยมันพร้อมที่จะแตกหล่นลงมา ยื่นออกมา ห้ามปีนป่ายหน้าผา ก็ไม่ควรปีนละฮะ ชมเฉยๆการเข้าไปในอุทยานเขาก็ ห้ามแกะ ก็ในส่วนนี้ก็ เนี่ยหินบางก้อนเห็นไหมฮะหล่นลงมาก็จริงนะแต่ค้างอยู่ก็พร้อมที่จะหล่นมีหินก้อนเล็กๆไปขัดเอาไว้นะครับ เนี่ยแค่ก้อนเล็กๆแค่นั้นเองฉะนั้นเวลาเราเดินเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับ แต่ละก้อนนี่ก้อนใหญ่มากๆเลยครับ มีภาพเขียนสีอยู่สองจุดนะครับที่เราจะมาดู นี่เรากำลังไปจุดที่สองครับ ร่มรื่นแน่นอนนะในนี้อยู่ใต้หน้าผาครับ หินก็ร่วงมาอยู่เรื่อยนะมีเศษหิน เศษดินลงมา ก็เป็นธรรมชาติของหน้าผานั่นแหละครับ ตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ถึงต้องกับต้องเอาเหล็กมาบล็อกไว้เลยนะครับไม่ให้ไหลลงมา จุดนี้ไปถึงจุดที่สองแล้วครับ จุดที่จะเห็นได้ชัดหน่อยนะฮะ ภาพเขียนสีกลุ่มที่สองนะครับ นี่ฮะ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ภาพเขียนกลุ่มที่สองผาแต้มได้แก่ภาพช้างภาพเต่ารอยฝ่ามือปลาบึกปลากระเบนน้ำจืดเครื่องมือจับปลาชาวอีสานเรียกตุ้มนะครับแล้วเป็นตรงไหนเราดูครับ ภาพช้าง นี่เห็นนะ เห็นภาพช้าง ภาพเต่า เต่าก็จะถัดมาตรงนี้ ภาพเต่า ภาพรอยฝ่ามือ ก็จะถัดมาตรงนี้ นะฮะรอยฝ่ามือเห็นไหมครับ เป็นรอยฝ่ามือ รอยฝ่ามือปลาบึกปลากระเบนน้ำจืด เป็นรูปปลา มีเต่า นะและเครื่องมือจับปลาชาวอีสานเรียก ตุ้ม ครับ เป็นร่องรอยที่ตรงนี้ ค่อนข้างจะชัดนะครับอันแรกนี่เป็นช้างเลยนะเป็นจุด เป็นรูปช้างครับ อันนี้เป็นภาพเขียนสีกลุ่มที่สองนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เราจะ ขออนุญาตแค่กลุ่มที่สองนี้นะฮะภาพเขียนสี เห็นไหมฮะ อย่างไรก็ตามนะฮะผมก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับ ใครจะเล่าไม่เท่ากับมาเอง <laughs> มาดูเองด้วยตาครับ เหมือนว่าจะทำเป็นที่หอไว้ให้ขึ้นชมอยู่นะฮะ ถัดมาถ้าเพื่อนมาถัดจากนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งก็น่าจะมี หอคอยนะครับให้ให้ชมนะฮะ ทำแบบนี้ไว้ นะครับไว้ให้สำหรับชม มีปูไม้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็บอก บอกเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่า ของภาพสีสีกลุ่มที่สองนะครับอยู่ข้างบน ถ้าอยู่บนนี้เราก็จะมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับช้าง เป็นรูปปลา รูปมือจับสัตว์ รูปมือรูปเต่า เอาละครับขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
จริงๆแล้วยังเหลืออีกสองกลุ่ม กลุ่มที่สามและสี่เราไปไม่ทันนะครับ เวลาหมดก่อน